สวัสดีค่ะ ดิฉันไพวันโกติลัมค่ะ เป็นกรรมการของกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหนองตาไก้ ตั้งอยู่ที่ สามสิบสาม หมู่ สาม ตำบลหนองกง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มีผ้าห่ม ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ เกณฑ์ตัดสินใจ ก็ขึ้นอยู่กับว่าลายไหนที่ลูกค้าสนใจที่สุดค่ะ กรรมการจะเป็นคนเลือกค่ะ คือเราจะดูน้ำหนักผ้าและเนื้อผ้าแล้วก็สีค่ะ คุณสมบัติของผ้าก็กรรมการอีกค่ะ กรรมการเก้าคนในกลุ่มค่ะ จะพากันจะเป็นคนตัดสินใจและเลือกคุณสมบัติของผ้าค่ะ เป็นผ้าไหมเปลือกนอก ไหมเลี้ยงเอ่อเอง เป็นไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แรงบันดาลใจก็เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเราอีกค่ะ คือมันมีอยู่แล้วในชุมชนของเราค่ะ ที่ผลักดันให้เราอยากได้อยากทำค่ะ ผ้าผืนก็ผ้าห่ม ผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอค่ะ แล้วก็ผ้าถุงมัดหมี่ก็มีค่ะ ได้รับรางวัลเอ่อโอท็อป ได้รับรางวัลระดับภาคนะคะ แต่ว่ามันนานหลายปีแล้วค่ะ ตอนนั้นเราออก ออกงานค่ะ แต่ตอนนี้เราได้แค่ห้าดาวค่ะ ของโอท็อปค่ะประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรือเท่าไหร่นี่ค่ะ ไปขายที่สวนลุมพินีค่ะ เราไม่ได้ทำตานกยูงค่ะ เป็นทั้งเพศหญิงและชายอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปถึง หกสิบ ปีค่ะ บุคคลเข้ามาแล้วก็ลูกค้าที่สั่งเป็นออเดอร์ค่ะมีทั้งไทยและต่างชาติค่ะ อเมริกาฝรั่งเศส ญี่ปุ่นค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ สูงสุด สามพันห้าร้อย ค่ะ ต่อกลุ่มก็ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ ลูกค้ามีทั้งเข้ามาเลือกเองและสั่งทางโทรศัพท์ค่ะ ก็มีพัฒนาชุมชนและศูนย์ซีเบิร์ดค่ะ ไม่ได้ใช้ค่ะ เออแนวทางก็อยากจะพัฒนาเรื่องลายและสีให้มัน คือเราอยากประยุกต์ออกค่ะ จากลายเก่าของเราให้ให้เป็นลายประยุกต์บ้างค่ะ ปัญหาของเราก็จะเป็นเอ่อคือคือเวลาเราทำออเดอร์นะคะ บางทีสีมันจะไม่ได้ตามสเปคลูกค้าค่ะ อุปสรรคก็คือเอ่อบางทีวัตถุดิบเราไม่ค่อยพอใช้ค่ะ ในถ้ามีออเดอร์มาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ